สบายดีมือนี่เป็นมือทำอิฐท,ที่เราจะมาสอนแทนขี่รถถีบอย่างเป็นทางการไม่แทนเป็นสุ้เม่เบิงรู้สุดพ่อมมอคนเด้พ่อมบอคนพ่อม,มีเจ้าพ่อมีขี่รถถีบและฮะจ้าพ่อมกับบ่ม,มีคนกับลูกเขาและทั้งพ่อมหรือบ่พ่อเด้ จักรยงานสีแดงของแทนคุณไปเอาไปเล่นกอันนี้เดชผู้ให้่กำลังใจทาร่ากลับมาโดยโอ้เก่งแท่ไป

อมานม no ั้ไเนี่ยเน้ยเจวนเฮ้ยเลุนันจิ๊ขึ้นอ้ว <ADHD> เออเออล้มมันเยอยอ่ยงมันีบอ่โอเคขึ้นขึ้นเนาะไปบานนี้ตีังบาตงบป็านังตั้งล้วมาสอยบลู thank you. เอาคืนนะแม่อาคืนนะแม่นนะ Hả? Thôi lại hình lộ Hả? À nhàng Là băng luôn มือนี่เขาพาไอแทนมาเลียนขี่รถมือทัิษอย่างเป็นทางการไอแทนขี่ไดรี่หลายนาะลูกเนาะไอซ้มันไอแทนกับามารถครึ่งตนเองได้เบื้องต้นแล้วจะสามารถปั่นลงคอยได้แล้วมือหนาเอาสิที่หนากกัระสิทิภาพมาใหม่อีกหายอากาศดีนวนี่อีกอนอเต็มสุดเลยเนี่ยขนาดเต็มสุดไ,ได้หนิ ใจหลายเป็นอยู่คู่เดียวโอ้ยเนทร์ไอ้แจนกินแจนแล้วอ่าอยู่นี่นะเป็นพาร์คิึงอตของบริษทัทเขาของเอกชนแต่ห้าวหากระพาลูกเพาเมื่อกี่รถฉีบมาอีหนึ่งก็คือสิบโมเป็นยังหรอกปกติห้าวกระชีพาไปขี่อยู่อยู่ภาคเขาเชิสนสาธารณะบ้านเขานะแต่ลูกข่อยเมื่อไปเห็นเครื่องลิศแล้วไม่อยากขี่รถฉีบก็เลยต้องพามาในนี้มองจอดรถสถานที่จอดรถ กบอยู่ในหม่องนี่มีข้อส่ววนโตมีแต่ครอคัวเขาอ๋อไอ้โบแมนขรอคั่วเขาแต่เราอ่ะสวยโอกาสมาใส่โดยโบมีมารยาทแต่ก็พอได้เด้อขออนุญาตได้เด้อเจ้าของสถานที่ขนเจะเห็นคลิปนี่ข้าจะเข้าใจภาษาลาวคือคือบอกค่อยขออนุญาตเจ้าพ่พ่อพ่ลูกไมาเยียนกีรตีเข้าใจได้หลายเด้อที่ไห้ใส่สถานที่ <c oughs> <c oughs> อันนี้ได้ชน,นะท้าลากระหมักหลายมาลิดแบบนี้เพราะว่าท้าลาเป็นคนบุคคลหมักคนปคนไดมียังไงบ้านีนอาหารการกินการกินมีกุ้งเซน้ำปลาอยู่ในท้องแลว้วมีหมากโมอยู่ในทองเหลวยังอีกบารนี้ยังอะไฮะซีนแห่งกาแฟนมเลยขาดไม่ได้อมีกาแฟนมจังกิงาอันนี้ขาดไม่ได้สำหรับงานนี้อ้าวทะาลากระ มวนว้าโลโอเคเราทีมมันนี่แนมหนามาเบิ่งนู้บอกดูซีฟูไตไซแนลซีฟูไตไซแนลถ่ายไว้นี่ให้แทนเบิ้งชนะปัญใหญ่น่ะปากคือเบิ่งแทนมาเบิ่งนู้ฮะงั้นน้อยนี่มีเลือดปากแตกเลยพ่อหนี่แม่นพ่อหนี่ฮะเบิ่งอีพอเบิ่งกะค่าก้อนแม่พ่อบักโมนอ่ะ แห็นปะอ๋อเนื้ว่าง,งานน,น้อยๆเนือ้อไมมีเลือดใช่ไหมน้องก็เต็มเนื้ว่าง,งานน,น้อยๆนือ้อไมีเลือดเอกได้เราจะไปลินอยูุภาพพี่อันนี้พีอ,อันนี้เอกอนพี่อันนี้จังยา่าก,ก็สำหรับมือนี่เขาก็ลืมบอกมือวันที่ไปเพื่อเป็นเมนบ وري ไว้วแมนบ وري เอาไว้ว่าตอนลูกเขาใหญ่มือนีนวันที่เสาร์อสองเดือนสี่ปีสองพันสองสิบสองอ ี20 22แล้วก็2000 22แล้วก็มือนี่เขากำลังจบขี่พาไอแทนมาขี่รถที่มือทำมาเฮียนขี่รถที่เป็นมือทำอิดแล้วเนาะกระทือว่าสำหรับมือนี่กระทือว่าเป็นไปได้ดดีไอแทนเหตุได้ดีหลายเยี่ยมเลยนับวันเลยลูกชุดมือุดกระเต็มปานนี่ชุดกระจัดอีแม่จัดมาเต็มเลย คือว่าเหตุได้ดีหลายมีความพยายามหลายแล้วก็ทาราก็อยางขี่นั่แต่ทารายังน้อยอยู่ธารายังขึ้นเองบ่ได้เออจังหวะมือเปื้อนเลยจ้าบายบายสำหรับขออนุญาตจบคลิปเพียงเพียงเท่านี้ขอกล่าวคำว่าสบายดีอนามาถูยาไว้เนมมาดีๆีเนมมาฟรีเด้อพุนหนุพหดประทองก็จิ๋นหนุบไปทางหลังเนมมาเนมมาเนมมาโชว์ด้วยเนมมาโชว์หมวกด้วยนะฮะ อีอวันหนึ่งวันใดๆแทน,ใน,ใน,ในยงกัลทูที่พุทายชาเนาท่ที่พุทไยพอแล้ว,อลวโอเค,าออเคบายบาย